สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในป่าเต็งรังของสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสะแกราช ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ สวยไหมคะทุกคน แล้วรู้ไหมว่าพืชสวยๆเหล่านี้เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม
มันจะอันตรายได้ยังไงครับ ในเมื่อมันสวยขนาดนี้
ใครว่าสวยแล้วจะไม่อันตรายคะ ในเมื่อที่ทุกคนเห็นมันคือชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานแล้ว
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานแล้ว
นิยามเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2561 เรื่องมาตรการป้องกัน ควบคุม และกำจัดชนิดพันธุ์ต่างถิ่น โดยได้ให้คำนิยาม และมีหลักเกณฑ์การพิจารณาจัดกลุ่มชนิดพันธุ์ต่างถิ่นในประเทศไทยออกเป็น 4 ทะเบียนรายการได้แก่
รายการ 1 ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานแล้ว
รายการ 2 ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่มีแนวโน้มรุกราน
รายการ 3 ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่มีประวัติรุกรานแล้วในประเทศอื่น แต่ไม่รุกรานในประเทศไทย
รายการ 4 ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานที่ยังไม่เข้ามาในประเทศไทย
แต่ในคลิปนี้เราจะพูดถึงชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานแล้วในรายการหนึ่งเท่านั้น
ซึ่งหมายถึง ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่เข้ามาในประเทศไทยแล้ว และสามารถตั้งถิ่นฐานและมีการแพร่กระจายได้ในธรรมชาติ เป็นชนิดพันธุ์เด่นในสิ่งแวดล้อมใหม่ และเป็นชนิดพันธุ์ที่อาจทำให้ชนิดพันธุ์ท้องถิ่นหรือชนิดพันธุ์พื้นเมืองสูญพันธุ์ได้ รวมไปถึงส่งผลคุกคามต่อความหลากหลายทางชีวภาพ และก่อให้เกิดความสูญเสียทางสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ และสุขอนามัยของมนุษย์ ในทะเบียนรายการที่ 1 พบว่ามีชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานแล้ว มีจำนวน 138 ชนิด ในจำนวนนี้เป็นกลุ่มพืช 61 ชนิด
แล้วในสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสะแกราชมีชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานแล้วเยอะไหมคะ
ในสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชนั้น จากงานวิจัยของบุญช่วงบุญสุขและคณะในปีพ.ศ. 2560 รายงานว่าพบชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานแล้วของพืชวงกกและวงหญ้า2ชนิด ได้แก่หญ้าคาและหญ้าขจรจบ อย่างไรก็ตามจากการรวบรวมข้อมูลและสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญพันไม้ พบว่าที่สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชมีพืชที่เป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นลุกลานแล้วมากถึง39ชนิดจาก61ชนิด
แล้วรู้ไหมคะว่าพืชต่างถิ่นรุกรานเหล่านี้เข้ามาอยู่ในป่าสะแกราชได้อย่างไร จากการวางแปลงศึกษาของนักศึกษาฝึกประสบการณ์ในปี 2563 ได้ศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการนำเข้ามาของพืชต่างถิ่นรุกราน ในบริเวณป่าเต็งรังของพื้นที่สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสะแกราช พบว่าบริเวณแปลงทดลองที่ใกล้กับถนนที่มีการสัญจรไปมา พบชนิดและปริมาณพืชต่างถิ่นรุกรานแล้วมากกว่าบริเวณแปลงทดลองที่ห่างออกไปจากถนน จึงอาจสรุปได้ว่ามนุษย์เป็นปัจจัยที่มีผลในการนำเข้ามาของพืชต่างถิ่นรุกรานแบบไม่ได้ตั้งใจ แต่บางชนิดก็มีการตั้งใจนำเข้ามาปลูกเพื่อฟื้นฟูสภาพป่า เช่น กระถินยักษ์ และกระถินณรงค์
เมื่อส่งผลคุกคามต่อความหลากหลายทางชีวภาพ และก่อให้เกิดความสูญเสียต่อสิ่งแวดล้อม เราต้องกำจัดครับ สวยแค่ไหนก็ต้องกำจัด
ใช่แล้วค่ะ ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นถือเป็นภัยคุกคามต่อความหลากหลายและระบบนิเวศที่ร้ายแรง และได้มีการแพร่กระจายเข้าสู่พื้นที่ป่าในสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช พืชพวกนี้มีการเจริญเติบโตไวและขยายพันธุ์ได้ดี จึงขึ้นปกคลุมหญ้าเพกทำให้หญ้าเพกบริเวณนั้นตายเป็นหย่อมๆ ปกติแล้วทางสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชได้จัดกิจกรรม 5 สอขึ้น เพื่อให้เจ้าหน้าที่สถานีช่วยกันกำจัดพืชต่างถิ่นรุกรานเป็นประจำ แต่ก็ยังกำจัดกันไม่หมดสักที
นั่นน่ะสิครับ ชนิดพันธุ์ต่างถิ่น ถือเป็นความสวยงามที่มาพร้อมกับความอันตรายต่อระบบนิเวศ แถมยังทำให้พวกเราต้องออกแรงกำจัดอย่างเหนื่อยอีกด้วย ตอนทำ5สอเนี่ยผมนี่เหนื่อยจริงๆครับ ผมไม่อยากเข้าใกล้พืชพวกนี้เลยครับ
จังสีมันต้องถอน จังสีมันต้องถอน จังสีมันต้องถอน
อย่าลืมกดติดตาม
กดถูกใจ กด subscribe ให้ใครดีล่ะ ให้กับ
สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช